นโยบายสำคัญกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง การขับเคลื่อนภารกิจ MOU ของปลัดกระทรวงมหาดไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี ของอำเภอสว่างวีระวงศ์ การขับเคลื่อนนโยบายโดยอำเภอสว่างวีระวงศ์มีวัดที่ดำเนินการตามโครงการทั้งหมด 12 วัด ดำเนินการจัดกิจกรรมไปแล้วจำนวน 4 วัด คือวัดบุ่งแมลงใต้ วัดบ้านพึ่งโดม วัดบ้านสำโรง วัดท่าช้างน้อย ซึ่งครบทุกตำบลในอำเภอสว่างวีระวงศ์ การขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ 2564 1. โครงการจิตอาสาพระราชทาน การส่งเสริมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ในระดับอำเภอ อำเภอได้กำหนดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ราชการ และสิ่งสาธารณประโยชน์เดือนละ1ครั้ง ในระดับตำบลหมู่บ้าน อำเภอกำหนดแผนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในระดับตำบลหมู่บ้านจำนวน 4 ตำบล 59 หมู่บ้าน โดยกำหนด 4 ครั้งต่อเดือน 2. การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสว่างวีระวงศ์ สวนพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้และเพิ่มทักษะอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ตามแนวทางพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 อำเภอได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง 3. การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมการใส่ผ้าไทย ส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติ อำเภอได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้บุคลากรในสังกัด ส่วนราชการในพื้นที่ ส่งเสริมการใส่ผ้าไทยพื้นถิ่น เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ประจำถิ่นของตนเอง และประชาสัมพันธ์เชิญชวนการสวมใส่ผ้าลายขอพระราชทาน 4. ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ อำเภอดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และได้ดำเนินการจัดตั้งเพจ Facebook ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสว่างวีระวงศ์ เพื่อให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย นัดเวลาเข้ารับบริการ ติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ตลอดจนการสอบถามแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 5. อำเภอวิถีใหม่ ดำเนินการตรวจคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายบุคคล ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าติดต่อราชการ จัดเก้าอี้นั่งคอยโดยการเว้นระยะห่าง จัดทำที่กั้นระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 6. สัญชาติและสถานะบุคคล อนุมัติให้เพิ่มชื่อและรายการบุคคลให้กับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนจำนวน 6 ราย เป็นเพศชาย 4 คนและเพศหญิง 2 คน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่ไม่มีสถานะให้ได้สัญชาติไทย 7. แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น อำเภอได้ดำเนินการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้าน ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง โดยใช้แนวทางการสร้างความเข้มแข็งตามหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ส่วนราชการ โดยการขับเคลื่อนโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น และพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน 8. อำเภอมั่นคงปลอดภัย อำเภอสุขภาพดีปลอดโรค อำเภอได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข สำหรับประชาชนผู้มาติดต่อรับบริการจากส่วนราชการ 9. อำเภอมั่งคั่ง อำเภอได้สนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่ อันเนื่องมาจากขาดช่องทางการจำหน่ายสินค้าและผลผลิต โดยสนับสนุนช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรออนไลน์ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บนสื่อต่างๆ และจัดให้มีตลาดมูลเมืองบริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายในทุกวันอังคาร 10. โดป้าออสมาร์ท อำเภอได้ดำเนินการส่งเสริมลดการใช้กระดาษภายใต้แนวคิด ลด ละ เลิก โดยการจัดส่งเอกสารผ่านช่องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากร ลดต้นทุนและงบประมาณ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เริ่มนับยอดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน ผู้ป่วยที่กำลังรักษาจำนวน 3 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วจำนวน 328 ราย เสียชีวิตจำนวน 7 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดจำนวน 339 ราย การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ภาพรวมอำเภอ เข็ม 1 ร้อยละ 86.29 เข็ม 2 ร้อยละ 93.83 เข็ม 3 ร้อยละ 36.70 การบันทึกข้อมูลครัวเรือน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านระบบไทย QM อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ครัวเรือนตามทะเบียนราษฎรจำนวน 9,344 ครัวเรือน ครัวเรือนที่อยู่จริงจำนวน 6,743 ครัวเรือน ครัวเรือนที่สำรวจแล้วจำนวน 6,743 ครัวเรือน อำเภอสว่างวีระวงศ์บันทึกครบทุกครัวเรือนแล้ว คิดเป็น 100%